ไททรงดำ หรือ โซ่ง เป็นชนชาติไท สาขาผู้ไททรงดำ เพราะเป็นกลุ่มชนชาติที่นิยมแต่งกายด้วยสีดำ จึงเรียกกันว่า ไททรงดำ หรือ ลาวทรงดำ แต่มีผู้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ลาวโซ่ง เหตุที่เรียกว่าไททรงดำ หรือลาวทรงดำ หรือลาวโซ่ง คำว่าลาวนี้เป็นคำที่คนไทยทั่วไปเรียกเพราะเห็นว่าอพยพมาจากเมืองเดียนเบียนฟู ประเทศเวียดนาม
รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักอะไรไม่เท่า รักอะไรไม่เท่าเท่าหมูเฮารักเจ้าตายดำ คงเป็นวาสนาที่เฮาได้มาละกอนแก่น้ำกัน คงเป็นวาสนาที่เฮาได้มาละกอนแก่
อะไรดีคะ
วันนี้มาถึงเรือนถึงชานของไทยทรงดำก็จะนำเสนอหลาย ๆ อย่าง วัฒนธรรมประเพณี แต่วันนี้ที่โดดเด่นคือเรื่องอาหารพื้นบ้าน การแต่งกายวิถีชีวิตนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราติดตามไปชมด้านในเลยนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยโอเคนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็มี บ๊อบเป็นพิธีกรนะคะ ที่อยู่ในเรื่องของการทำอาหารค่ะ ต่อไปก็ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับบ๊อบนะคะ
ครับ ครับผมแล้วเราก็มาทำอาหารกันครับคือแกงหน่อส้มแล้วก็แจ่วเอือดด้านนะครับ
วันนี้มีกี่เมนูสองเมนูแค่นี้นะคะค่ะ
สองเมนูครับผม
ต่อไปให้บ๊อบรับหน้าที่ต่อนะคะ
ครับ
ค่ะ
การนึ่งข้าวเหนียวนะครับ มองไง สวัสดีครับนี่เราอยู่กับคุณยายธานีนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำอาหารนั่นคือแกงหน่อส้มนะครับ อุปกรณ์มีหน่อไม้มีหมูนะครับ มีเครื่องแกงมีพริก แล้วก็มีหอมหัวแดง ทำก่อนครับ ซอย หลังจากที่เราซอยเมื่อกี้เสร็จแล้วเราหั่นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเอานำไปใส่หม้อนะครับ ขยำให้มันนิ่มก่อน แล้วก็ยังไงต่อครับคุณยาย
แล้วก็เอาเครื่องใส่
เอาเครื่องใส่เครื่องแล้วก็ใส่หม้อนะครับ ใส่เครื่องแกงก่อนนะครับ
ให้ละลาย ไม่ต้องยังไม่ต้องคน
ใส่หมดเลยนะครับ
เอาฝาปิด
หลังจากที่เราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องแต่งกายกันนะครับผมเชิญมาเลยครับ
นี้จะเป็น ชุด
การแต่งกาย
ใช่ค่ะของไทยทรงดำนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายรูปแบบ ผู้ชายจะเป็นทางด้านริมสุดฝั่งนู้นแล้วก็จะมีผู้ชายฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุด ที่ผู้หญิงใส่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำ
ว่า
ครับสวัสดีครับ ชุดที่วันนี้ไทยทรงดำเราแต่งมีทั้งหมด 5 ชุดนะครับ ที่เรานำมา present ก็คือชุดแรก ก็คือพี่คือเป็นชุดของผู้ชาย ใส่เสื้อไทย เป็นเสื้อคอตั้งตกแต่งด้วยกระดุมเงิน นะกระดุมเงินของชายจะติดด้วยเลขคี่ 11 เม็ด 21 เม็ด 33 เม็ดกระดุมเงินจะบ่งบอกถึงฐานะ ของไทยทรงดำเพราะเราไม่มีเครื่องแต่งกายเครื่องประดับอันอื่นเลย ที่จะมาประดับในตัวเอง ต่อมาจะคาดด้วย ไทยทรงดำที่เรียกฟักเอล ฟักเอลก็คือสายคาดเอว ของชาวไทยทรงดำนะข้างในจะเป็นคล้ายๆกระเป๋าเอาไว้ใส่ของได้ ใส่เงินได้ ใส่ สมัยนี้ก็ใส่โทรศัพท์ได้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนุ่งผ้าส่วงผ้าส่วงขาสั้นนี่เราจะเรียกว่าสวงกล่อม สวงกล่อม คือกางเกงขาสั้น ถ้าเกิดแบบขายาวเราเรียกสวงขาหลัง
ค่ะ
ก็คือ ช่วงขาฮีก็คือคล้ายๆกับช่วงขายาวกางเกงขายาวนะครับ ต่อมาที่คุณป้าเลียม ใส่เสื้อก้อม ก็เหมือนกันเป็นเสื้อที่ตกแต่งด้วยกระดุมเงินคอตั้ง สะพายกระเหล็บ นี่ที่คุณยายเป้อยู่ก็คือกระเหล็บเป็นเครื่องจักสานของไทยทรงดำเปรียบเสมือนกระเป๋าของหญิง เอาไว้ใส่โทรศัพท์ใส่เงินใส่ทองใส่หมากพลูได้ แล้วพาด ผ้าเปียวที่เป็นดอกนี่นะเราเรียกผ้าเปียวใช้ทำได้หลายพิธีกรรมนะครับ ต่อมานุ่งผ้าสิ้นลายแตงโม เคยเห็นไหมแตงโม เคยสังเกตไหมแตงโม นะแตงโมจินตลา จะมีลายเราเรียกผ้าสิ้นลายแตงโม หรือว่าส่วนมากคนไทยจะเรียกผ้าสิ้นลายกระแต
ลายกระแต
นะครับ นุ่งทรงหน้าวัว ครับหน้าวัวเนี่ยคุณป้าจับหน้าวัวให้ดูนะฮะนี่หน้าวัวจะแหลมๆลงไปข้างล่าง ปิดช่วงหน้าท้อง หน้าทรงหน้าวัว หรือหน้าสั้นหลังยาว นะครับ ก็จบนี่คือชุดนี้สามารถออกงานพิธีกรรมต่างๆ ที่เราไปดูกันเมื่อเช้านี้ นะฮะก็เป็นผ้าเปียวเป็น จากผ้าเหมือนกันย้อมด้วยคามปักประดิษฐ์ด้วยเส้นไหม ที่เราเลี้ยงกันเอง ย้อมแล้วก็มาปัก หน้าชุดนี้ก็จะใส่ออกงานหรือใส่อยู่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้จะใส่ออกงานแล้ว เป็นการใช้ในเวทีการประกวด ไทยทรงดำซะส่วนใหญ่ ชุดนี้ นะครับ ต่อไปที่ทั้งคู่ก็คือพี่ต่อกับคุณป้าเสียน เรา ชุดนี้เราจะเรียกว่าเสื้อฮีหญิง เสื้อฮีชายคำว่าฮีคือ แปลว่ายาว ก็คือเสื้อที่ยาวของผู้หญิง และเสื้อที่ยาวของผู้ชาย เสื้อสองตัวนี้จะใช้ในงานพิธีกรรมอย่างเดียวเท่านั้น จะไม่เอามาใส่ออกงานเล่นอะไรกันประมาณนี้ไม่ได้ แล้วเสื้อฮีสองตัวนี้จะใช้ได้สองด้านเป็นสิทธิ์ไทยทรงดำคาดผ้าเปียว
ด้วย
คาดผ้าเปียวเรียบร้อย
อืม
นี่
นี่เราก็เป็นไทยทรงดำกันแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะทำผมกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มไปทำผมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำผมกันสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือป้าลอยนะคะ วันนี้เขาจะทำทรงผมให้เรา เป็นไทยทรงดำอย่างสมบูรณ์
เออ
นี่คือรูปใช่ไหมคะ นี่คือรูปแต่
ใช่ใช่ใช่แต่ละช่วงอันนั้นนี่เป็นแต่ละช่วงอันนี้ตอนนี้มันอันเนี้ยทรงนกกระเรียน
ละช่วง ค่ะ อืมทรงนี้ก็เลย
เอออันนี้ทรงนกกระเรียนแล้วอันนี้ทรงสับปิ้น
อืม
อันนี้ก็ทรงสับปิ้นอันนี้ก็คง สับปิ้นไหมอันเนี้ยหรือผมสั้น
ผมสั้นค่ะ
ผมสั้นเลยอะ
เอออันนี้สับปิ้นอันนี้ปล่อยเอาไว้มันยังทำอะไรไม่ได้แต่อันนี้จะเป็นสับปิ้นได้แล้วนะทรงเนี้ย
อืม อืม
มันยาวลงมาตรงนี้แล้วเออทีนี้แหละก็มาอันนี้แหละนี่ที่ว่าจุกโต๊ะอ่ะ
อืม
ทรงนี้จุกโต๊ะ
โต๊ะ จุกโต๊ะ
จุกโต๊ะ อันนี้ก็จุกโต๊ะอันนั้นอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นอันนั้นอันนี้แหละปั้นข้าวซอยยังไม่มีตวง
อ๋อยังไม่มีตัว
อันนี้ อันนี้ดึงปลายมันลงมาเห็นไหม อันนี้คือปั้นข้าวตวง
ปั้นข้าวตวง
อืม
อันนี้คือปั้นข้าวตวง
ค่ะ
นะคะ
แล้ว
แล้วอันนี้
อันนี้ปั้นข้าวตวงอันนี้ก็คือจะเป็น มันจะเป็นขอดกระต๊อกหรือจะเป็น นกกระแลอันนี้มัน
ปั้นเก้าตาเออตัก
มันจะเป็นขอดกระต๊อกตรงนี้มั่งหนูอันนี้ทรงเนี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นสับปิ้นอันนี้ผมสั้นอันนี้ถ้าทำแบบว่าสับปิ้นแบบนี้ก็ได้นะทรงเนี้ยผมมันยาว
อืม
ยาวลงมาแล้ว ทีนี้ก็มาอันนี้ซอยนกกระแล อันนี้คือจุกโต๊ะอันนี้จุกไว้แล้วปล่อย ปลายมันลงมาปลายผมลงมานี่ก็คงจะเหมือนกันอันนี้เห็นไหมมันจะทำ
อืม ปลายผมที่
อันนี้ตะแคงให้ดู
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ปั้นข้าวซอย
อืม
อันนี้ปั้นข้าวตวงอันนี้คือจะขอดกระต๊อก อันนี้มอง
และทรงผมไหนที่บ่งบอกแบบสวยที่สุดเลยคะ
สวยที่สุดก็แล้วแต่ว่ามันจะสวยตรงไหนทีนี้เวลารุ่นเวลาคนไหนสวยเราทำแบบนี้มันก็สวย
อืม อืมคือแล้ว
มันอยู่ ก็สวย ทีนี้ก็
ปั้นเก้าตัว
ทีนี้นะอันนี้มันเป็นปั้นข้าวซอยอันนี้มันเป็นปั้นข้าวตวง
อ่าปั้นเก้าตัวนี้จะสวย
ปั้นข้าวตวงมันก็สวยถ้าผมเราสวยนะมันจะสวยคือแต่งตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันไม่สวยนะตรงนี้มันไม่สวยแต่ว่าตรงนี้มันสวย
อืม อืม จะคล้ายๆโบว์ค่ะ
มันคล้ายๆโบ นี่แหละ
อันนี้ก็คือตามอายุคือตามวัยไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ตามวัยแล้วถ้าใครอยากเป็นปั้นเก้าตวง ก็เอาผมปลอมมาเสริม
อ๋อแล้วก็ทำ
แล้วก็ทำผมปลอมมาเสริม
อืม
ของคุณยายนี่ผมปลอม
อันนี้
ผมปลอมมี
อืม
ผมปลอมมี
แล้วอันนี้คือทำเฉพาะตอนออกมีพิธีหรืออยู่บ้านก็ทำได้
มีพิธี อยู่บ้าน ทำยังไงก็ได้
อืม
คืออันนี้ทำให้คนดู ว่า อันนี้คือทรงนี้นะอันนั้นคือทรงนั้นนะ
อืม
แค่นั้น
แต่ถ้าเกิดมีพิธีก็ต้องทำผมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ใส่กับชุด
ก็ใส่
โอเคค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้เรื่องทรงผม
ใช่เคลียร์ตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวก็ขอบคุณนะคะคุณยายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้
สวัสดีครับ นี่ก็ป้าตองและลุงทัศน์นะครับเดี๋ยวทั้งสองท่านจะมา สาธิตการจักสาน ให้ดูนะครับ อ๋ออันนี้ไว้สานพัดใช่ไหม
เราใส่ของฝาก
วิธีสานพัดนี่ ยาก
ใส่ของฝาก ให้ฝากเพื่อนๆมีไข่ หรือว่าผลไม้ มาใส่ในนี้ฝาก ต้องการแบบนี้
นี่นะครับพอเสร็จแล้วเราจะได้ของแบบนี้นี่ก็พัด นี่ก็ฉลอมใช่ไหมครับคุณลุง
รอ
ใส่ของฝาก
ของฝากเพื่อนๆ
ได้ของฝากเพื่อนๆได้ ใส่ของฝากข้างในใส่พวก
จะมีไข่จะมีผลไม้
ผลไม้พวกไข่พวกอะไรพวกนี้ใส่ได้ครับนี่ก็พัด คุณยายทำเสร็จแล้ว นะฮะสองอย่าง ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูการแสดงกันนะครับ ของก๊อฟพาชม
ไปรำยังไงอะ ยายจ๋าสอน
<laughs>
งองแงงกินอ่อนหวานมันกินกับกำเขาให้เขานากินกับกำเขานาเขาอ่อนเขากุกซองกินอ่อนหวานมันกินติ้งเหล่าควันจิกมาขายเหล่าควันไต้มากาเหล่าหานมาขาย นางหานเมจากา <coughs> ยิติปอไตแหงินปลาแหลงโตเมืองในหายปอไตตกมือปานฟ้าลังคังตาปานฟ้าเหลือม <coughs> ปอไตหนาแกงกำปันเงินเด็ดปาปันเต็กความปอไตหนาแกงกำปันเงินเด็ดปาปันเต็กความปันดินดิงหลาปากกินกินปอไตเดียว ปอไตคนแกงปอไอปลา ปอไอปลาคนกาปอจามกามุงเหล่าปอไตหนาแกงกุ้มปานปลาหนาแกงกาปานเด็ดแกงขางมาน้ำเจ้ามากินงายน้ำเจ้ามากินข้าวน้ำนางมากินติ้งปานอุ่นใกล้นาขาใกล้ต้องกินติ้งตับยูเนาเตายูต้องใส่น้องแง่งกินอ้อนมันมันกินกับกำเขาให้เขานากินกับกำเขานาเขาอ่อน เขากกซองกินอ่อนมันมันกินติ้งเหล่าควันจิกมาขายเหล่าควันไต้มากาเหล่าหานมาขาย <coughs> กินติ้งสิบเตียงมาหาเตียงตนตาเมืองบนถูกเวียเมืองหมดถูกเตียงถูกเตียงเปลี่ยนเตียงเงินเตียงหยาขาพี่น้องปอรู้มือลูกทุกคน มาน้ำเจ้ามากินงานน้ำเจ้ามากินข้าวน้ำนางมากินติ้งปานอุ่นใกล้นาขาใกล้ซ่องกินติ้งตับยูเนาเตายูต้องใส่น้องแง่งกินอ่อนมันมันกินกับกำเขาให้เขานา กินกับกำเขานาเขาอ่อนเขาโคกซ่องกินอ่อนมันมันคู่หลวงเต้มือเฮาคู่เฒ่าคู่แก่เต้บัวหานคู่โจดคู่จำคู่ลำคู่เรียนคู่เขียนคู่อ่านหมดกับขามเต้ปอนายของท้ายกำลูกปองูเงเก๋า หมดเต้จ้าปางเก๋าหมดคู่หมดกุ้งมนกับข้าวหัวจานจางขึ้นมาเขาสูงเดียวหมดหน้าบางนางเหล็กหมดหน้าบางนางมา หมดหน้าบางนางเอ็นปอกันหยอดกันสูมาน้ำเจ้ามากินงานน้ำเจ้ามากินข้าวน้ำนางมากินติ้งป้านอุ่นใกล้นาขาใกล้ซอง กินติ้งตับอยู่หนาวเตาอยู่ต้องใส่งองแงงกินอ้อนหวานมันกินกับกำเขาให้เขานากินกับกำเขานา
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงถ้ำเขาย้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก มีทั้งหินงอกและหินย้อยจำนวนมากมายนะคะ ภายในก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปกว่า 70 ปีแล้วค่ะ
รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักเอ้ยรัก
ได้แล้วเนี่ย
อ่ะพร้อมยัง
แกงหน่อไม้ดองแกง
เฮ้ยอันนี้เล่นแล้ว ถามกูทำไมล่ะ
แกงหน่อส้ม
สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าพวกมันทำอะไรกัน ไปลุก
น้ำหวานทำอะไรคะเอากำลังแต่งรูปแบบฟุ้งฟิ้งอะค่ะ คุณบอสคะคุณบอสเป็นไงบ้างคะกับการเดินทางวันนี้
เหนื่อยดีครับ
อ้อแอค่ะอ้อแอ ก๊อฟทำอะไรอะก๊อฟ ก๊อฟทำอะไรเอ่ยก๊อฟกำลังโป๊ะก๊อฟ
ก๊อฟมีเห่าด้วยค่ะมีเห่าด้วย
ก๊อฟทำอะไรลูกงอก
รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักอะไรไม่เท่า รักอะไรไม่เท่าเท่าหมู่เฮารักเจ้าตายดำ